คุณผู้ชมค่ะว่ากันด้วยเรื่องของน้องปอยลูกท่าเรือกันดีกว่านะคะน้องเนี่ยเป็นนางเอกลิเกสายมูนะแต่ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งคุณผู้ชมมันคับอกคับใจโอ้ยคุณพี่ขาขอระบายหน่อยค่ะนั่นคือเรื่องความตลกเอ้าตลกจะมาคับอกคับใจยังไงอะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะ เอออุ๊ยสวยด้วยตลกด้วยเหรอ
ไม่ใช่หลายคนเข้าใจเนี่ยเข้าใจผิดว่าน้องปอยเนี่ยเขาไปเลียนแบบน้องโบเมลดาเพราะด้วยลุคด้วยท่าทางคำพูดคำจาอุ้ยมันคล้ายๆกันแล้วน้องเนี่ยบอกด้วยทุกอย่างเนี่ยมันคือตัวตนของหนูที่แท้จริงของหนูพี่ๆเอาดีๆหนูก็อยากแบบขายสวยคลิปหุ่นเหมือนคนอื่นเขาเหมือนกันแต่แบบมันทำไม่ได้อะพี่เพราะหนูเป็นคนตลกด้วยสำหรับพี่โบคือยึดเป็นต้นแบบมากๆเพราะพี่เขาสวยแล้วก็ตลกนะคะครบเครื่องสุดๆยืนยันเลยน้องปอยเนี่ยยืนยันไม่คิดลอกเลียนแบบใครค่ะแต่มันติดตรงที่หนูเนี่ยเป็นคนสวยด้วยตลกด้วยอะค่ะ
อุ๊ยสวยมาก อา ค่ะ อืม
ต้นเขาลือจริงๆคือกลัวว่าคนจะหาว่าเราอะไปเลียนแบบพี่เขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราอะชอบในความเป็นตัวเขาที่ไม่ได้เหมือนแบบแสดงนะคะแต่หมายถึงว่าตัวตนของพี่เขาเองอะคือนางเป็นคนตลกเราก็อยากเป็นคนสวยเหมือนกันอยากเป็นคนนิ่งๆแต่ว่าเราทำไม่ได้คนก็เลยเหมือนแบบคนว่าอุ้ยเหมือนพี่โบนู่นนี่นั่นแบบขอบคุณมากเลยค่ะที่เหมือนแบบเออชื่นชอบเราด้วยแล้วก็หมายถึงว่าแบบเออพี่โบเขาก็แบบเขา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 น่ารักกว่าหนูแน่นอนสำหรับหนูอะแต่แบบเราเป็นคนอย่างนี้อะแม่ เราเป็นคนตลกธรรมชาติอะตลกโกโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะบอกว่าน้องเขาไม่ได้เป็นคนตลกธรรมดานะเป็นคนตลกอย่างงี้เออ
เออสวยด้วยตลกด้วยนะคะเออ
ค่ะ